นี่คือนี่คือผักนะครับ กับสับปะรด
สับปะรด
อ่านต่อนะรวมกันเป็นเก้าส่วนสิบแต่เขาไม่ถามตัวนี้คำว่าเก้าส่วนสิบเธอคิดว่าน่าจะตัดออกได้เลยนะ ดูนะครับคนฉลาดอ่ะ นะครับมีเก้าส่วนสิบเนี่ยเขาถามว่ามันเป็นไง
อยู่
มันเป็นไง มัน
จะนอ
อะไร
หนัก
จะ จะ
อ่านว่าอะไร
กว่าปลาอยู่เท่าใด
เออนี่อ่านอ่านออกอันนี้อ่านไม่ออกแต่นี่คิดได้นุ่น อ่านออกแต่คิดไม่ได้อ้าวจบเลยจะหนักกว่าปลาเธอต้องอยู่ด้วยกันนะเนี่ยสองคนเนี่ย จะหนักกว่าปลาเท่าไหร่หมายถึงอะไร ต้องเอาเครื่องหมายอะไร
ต้องเอาเครื่องหมาย
หนักเครื่องหมายอะไร
คูณ
เครื่องหมายคูณเนี่ยครูบอกไว้แม่ค้าผลละ อะไรกิโลกรัมละเนี่ย ไม่ใช่ครับหนักกว่าทำไงดี
ลบ
เอาฟังครู เอ่อ สมมติให้ ควายหนัก ควายหนักสิบเอา หมูหนัก หมูหนักสองอ่ะ ควายหนักสิบกิโลหมูหนักสองกิโล ควายหนักกว่าหมูกี่กิโล
ควายหนักกว่าหมู
ไอแพ้ สติมา
ควาย
ปัญญาเกิด
ควายหนักกว่าหมูกี่โล
กี่กิโล
แปด
แปดมาจากเลขเลยครับ
สิบ
สิบทำอะไรกันสอง
ลบ
ลบสองนั่นเองคำว่าหนักกว่าส่วนใหญ่จะใช้เครื่องหมายลบ เจ็ด หนักกว่า ส่วนใหญ่จะเท่ากับลบ นะครับ ที่สอนไปนะส่วนใหญ่เท่ากับลบนะดูนะครับ อ่าทีนี้ เขาบอกว่าสับปะรด กับผักรวมกันได้เท่าไหร่ เก้าส่วนอะไร อ่านอ่านที่อ่านที่
เก้าหนัก
เก้าส่วน
สิบ
สิบหนักกว่าปลาแสดงว่าเอาเอาเลขอะไรมาด้วย
ห้า
ห้าส่วนอะไร
ส่วนสิบ
ส่วนสิบมาด้วยถามว่า ผักรวมกับสับปะรดหนักกว่าปลาก้อนนี้อยู่เท่าไหร่แสดงว่าต้องทำเครื่องหมายอะไร
ลบ
ลบเอาก้อนนี้มาลบกันนะครับคิดต่อนะเอาก้อนนี้มาลบกัน เก้าส่วน ในสิบส่วนถูกลบไปห้าส่วนในสิบส่วนเธอคิดว่าเหลือเท่าไหร่
สี่
อ่าเหลือสี่เอ้ยถูกไหมใช่ไหมแล้วสิบเนี่ยลบกันไหม
สี่ ลบ
ไม่ไม่ลบไม่ลบเขาไม่ลบบวกเขาไม่ลบนะยังเป็นสิบคงเดิมเนี่ยแต่ถ้ามาลบกันเราจะลบแค่ตัวบน หมายถึงว่าเก้าส่วนเนี่ยในสิบส่วนลบห้าส่วนในสิบส่วนเนี่ยเหลือเลขอะไร
สี่
เหลือเลขสี่ข้างบนครับข้างล่างคงเดิม บวกกับลบ ลบเฉพาะตัวบน อ้าวให้เทคนิคนะครับในข้อแปดบวกกับลบเศษส่วน ทำเฉพาะตัวบน ตัวบนเท่านั้น อันนี้ภาษาง่ายๆนะทำเฉพาะตัวบนเท่านั้น อันนี้คือบวก เอาสามกับเก้าเอาหกบวกได้เก้าตัวล่างเหมือนเดิม แต่ถ้าลบเอาเก้ากับห้าทำอะไรกัน ลบกันตัวล่างเป็นไง
ยังอยู่
ยังอยู่คงเดิม ไม่เอาเลขสิบมาลบกันในศูนย์ไม่ใช่ ตัวล่างเท่ากันอันนี้กรณีที่ส่วนมันเหมือนเป็นเหมือนเป็นคนเหมือนกันเลขสิบเหมือนกันเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไร
สี่
สี่ส่วนอะไร
สี่ส่วนสิบ
นี่ไงข้อนี้ครับ
ถูก
อย่าไปดีใจถูกด้วยความคิดแบบนี้ไหม